สวัสดีค่ะ ตาก็เก็บชะอมแม่ค้ามาสั่งอีกแล้ววันนี้ สั่งสองเจ้าสามเจ้า โอ้ ไม่มีชะอมให้เขาเนาะ อยากจะปลูกเยอะๆจังเลย ปลูกแต่ชะอมนี่ก็ดีนะปลูกทิ้ง ได้คุ้มไปหลายปี ไม่รู้ว่ากี่ปีก็ไม่รู้หรอกแต่งสาวเรื่อยมันก็ได้เรื่อยเนี่ย ยี่สิบปีสามสิบปีก็คงก็เห็นมันอยู่อย่างนั้นเนี่ยชะอมมันเนาะ เพราะว่า มันเป็นพืชที่เราต้องทำแตงสาวเรื่อยอะเนาะ เนี่ย ก็ยายก็ปลูกเยอะอยู่เหมือนกันแต่ไม่พอจำหน่าย ไม่พอตลาดจริงๆค่ะ ก็บอกเขาก็มา เขาก็มาดูแล้วเขาก็ไปปลูกอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็ทำไม่ได้เหมือนตากับยาย <laughs> เออ